ทดสอบหน่อยฮะ Ford Fiesta EcoBoost ที่เขาเรียกบอกว่าหากล่องใส่ยากกันซะเหลือเกินนะฮะ ถ้าเป็นรถหัวฉีดเทอร์โบโรงงานแบบนี้ ก็ต้องเจอกับ Red Chip ฮะ สำหรับ Fiesta เครื่องเพียงแค่ 1,000 ซีซี มีเทอร์โบ แล้วมาใส่ล้อโตขอบ 17 กว้าง 9 ก็จะรู้ว่าวิ่งไม่ออกนะฮะ เรามาลองดูสิครับ จะดีอย่างที่เขาโฆษณาไหม Red Chip แค่เสียบแล้วแรงเลย Eco Boost ฮะ โอ้โหเหี้ยดึงคอเลยว่ะ เฮ้ย ล้อ 17 กว้าง 9 ฮะ แวบเดียว100แล้ว ใครใช้เฟียต้าอยู่นะฮะ แล้วใส่ล้อใหญ่ๆเนี่ย แล้วบอกวิ่งไม่ออกนะครับ กล่องใบเดียวช่วยได้ครับ โอ้เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เร็วมากอ่ะ เร็วมากอ่ะ เผลอแป๊บเดียว108 109แล้วอ่ะ เอากับมันดิ ล้อ 17 นิ้วกว้าง 9 ใหญ่ๆนะครับ ใส่ปุ๊บวิ่งไม่ออก โอ้โห โอ้โห แต่200อย่างเร็วมากๆอ่ะ อ่ะ ก็ต้องพิสูจน์กันให้ดูครับไอ้ผมเป็นพวกชอบลองอยู่แล้วด้วย กล่องตัวนี้นี่โอเคนะ แต่สำคัญก็คือว่า กล่อง Red Chip เนี่ยเขาจะทำออกมาเฉพาะพวกรถตระกูลยุโรปเนี่ยเยอะมากครับ แล้วก็จะทำเฉพาะรถที่มีเทอร์โบโรงงานเท่านั้นนะฮะ รถ NA ไม่มีนะจ๊ะ แล้วก็การทำงานเนี่ยเป็นแบบ Piggyback นะครับ เพียงแค่เอาปลั๊กเสียบ2ตัว ติดเครื่องวิ่งเลย ไม่ได้ไปตัดต่อสายไฟ ไม่ได้ไปยุ่งกับข้อมูลในกล่องหลักเดิมนะครับ ไม่ใช่รีฟง reflash remap ไม่มีนะ เป็นการหลอกสัญญาณภายนอกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือได้อย่างก็คือว่าส่วนดีของมันคือ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับของรถเลยนะฮะ ราคาก็เร้าใจอยู่ 20,000 กว่าบาท สำหรับรถที่ไม่สามารถใส่กล่องต่างๆได้นะฮะ พึ่งเขาเลยครับ Red Chip โอ้แล้วคิดดูถ้าแม่งเป็นล้อเล็กเหมือนเดิมนี่มันจะวิ่งยังไงวะเนี่ย ขนาดล้อใหญ่มันยังพุ่งขนาดนี้ อ้าวนี่ โอ้โหเกียร์สองนี่กวาดเลย100แล้ว ล้อ17 0 100โคตรเร็วออโต้ แล้วกล่องตัวนี้เนี่ยเป็นกล่องของเยอรมันนะฮะ ข้อมูลเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาจากฝรั่งมาแล้วก็โยนใส่เข้าไปเลยไม่ใช่นะครับ มาที่ผมนี่ ข้อมูลภายในกล่องก็ต้องมีการปรับแก้ไขให้เข้ากับน้ำมันรถบ้านเราด้วย ให้เข้ากับสเปครถที่ส่งมาขายบ้านเราด้วย นะฮะ นั่น200แล้วนิดเดียวเองแต่ถนนเปียกเหลือเกิน นะครับฝนตก ทดสอบให้ดูกันสั้นๆนะฮะใครสนใจตอนนี้ผมว่า เดี๋ยวผมเอาราคาเล้าๆมาให้กันดีกว่าสำหรับ Redshift นะฮะ เดี๋ยวเราจะจัดโปรกันไป เจ้าของรถเห็นแล้ว happy ส่งข่าวด้วยนะครับ สำหรับ เฟียตา EcoBoost นะฮะ ได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องเลย ผิวเลยเร็วอ่ะใช้คำว่าเร็วแล้วกัน ใช้คำว่าเร็ว เครื่องยนต์ตัวนี้นี่แม่งได้ Best of Engine ประกวดประกาศรางวัลจากฝรั่งมาเยอะมากฮะ แต่เฟียต้าแม่งไม่ค่อยจะถูกโลกกับคนไทยเลย ช่างเราตามไม่ทันหรือยังไงก็ไม่รู้ ปัญหาเยอะเหลือเกินใครใช้รถรุ่นนี้นะฮะผมมีทางออกให้ถ้าอยากแรงกว่าเดิม ไปแล้วนะจ๊ะจุ่มบุ๋ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวตามนั้นสนใจทักมาเนอะ